ฮะ
โอ้ยกะปูไข่
โอ้ ใส่ ปูไข่ปูไข่เออ หลายแท้ ใส่เบิ้งเบิ้งใกล้ๆ อ่า นี่จับ ปูหน้าช่วงนี้เป็นช่วงไข่แม่นบ่ ช่วงว่างไข่บ่ ไปบัดนี้เราก็ออกไปให้อื่นต่อ เป็นจังไดให้อื่นไป ไปเบิ่งอีก อันนี้ก็จะต้องเป็น เจ้าของพื้นที่เด้อค่ะจังสี พามาถือทาง พอดีว่าญาติพี่น้องมาอยู่ทางพี่ค่ะ อาก็เลย ได้ออกมาหาทางพี่แต่ว่าทางอื่นบ่รู้ว่าเขาเจ้าออกหลายปานใดเด้อค่ะ เสียงกบเสียงเขียดข้างทางก็บ่ธรรมดาเด้ ตัว นี่ห้ามาถึงห้ามาถึงอีกไฮหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง อืม ไปฮะก็จะจะจะลุยต่อ มาหอดปุ๊บกับมานปั๊บ ใส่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  ไหนโอ้อึง นี่ เออมาแล้ว นี่เอาจับมาเลย ปึ๊บ <laughs> วัวเสี้ยนตัวนี้ คน นี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับนี่
อุ้ยเห็นอีกแล้ว
ไหนนะ
นี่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 
นี่เห็นไหมแบบโอ้นี่นี่นี่
นี่ตัวนี้อีกนี่นี่อุ้ยตัวนี้อีก
นี่ อ่านี่
นี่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 
กำลังออกครับพี่น้อง
นี่นี่ นี่
โอ้ยแม่ไข่อีกครับพี่น้อง
โอ้
ไหนตัวนั้นจะไปไหนต่อไหมไหนเอ้าหายแล้ว
โอ้ นั่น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  นี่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 
ไหนล่ะ
นี่ต่อเอามันนี่นี่
โอ้
นี่
โอ้ยมันมันมุดเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเห็นแล้วต้องถ้าไม่รีบจับนี่
นี่พออีกแล้ว นี่จับเออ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 
ครับ
นี่นะนี่นะ เอา
โอเคโอเคโอเค
เปิดเปิดเปิดฝา
ไปเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
นี่นี่เปิดขวด เปิดขวดเปิดขวด
นะ
นี่งัดลงไป นี่นี่นี่ นี่งัดลงไปอีก นี่ สมกับความอันอยากมาหาอยู่ค่ะ นี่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 ปุ๊บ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 นี่ โอ้ย <laughs> ได้อีกแล้วอ่ะปุ๊บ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  นี่ เอา เอาเร็ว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  ได้อีกแล้วคือจังมันบินมาหาแสงไฟนี่ล่ะ เสียงมันมาหันมันต่ำกับอันใบอ้อยไหม ต่ำตับหลด อุ้ยนี่นี่นี่โอ้ยมีอีกตัวนึงนี่อยู่นี่ตัวแม่มันแสดงว่ามันบินมาหาตัวแม่มันบ่เนี่ย นี่เห็นบ่แม่ไข่เพีย
แม่นแล้ว ใส่อู
นี่นี่นี่
้ พี่น้อง
อู้แสดงว่ามันบินมาหาแม่ไข่บ่เม่น มันบินมาหาตัวแม่ตัวเนี่ย
นี่นะตัวแม่อยู่ไหน่
นี นี่เห็นบ่นั่นเห็นบ่
อืม
อืม
โอ้ตัวแม่ใช่ใช่จับมาแล้ว
นี่นี่นี่ ตัวนี้เห็นบ่เนี่ย
อืม
มันบินมาหากัน นี่พี่น้องเบิ่ง
อืม
เออเออจะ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 กะจะกะจะกะอย่ากัด นี่นี่นี่เห็นบ่
อืม
นี่เห็นบ่
อืม
นั่นตัวแม่อยู่หัน
โอ
อื้
ไม่ไข่มีตัวเมียกำลังที่ออกไข่มันกำลังวางไข่
มมันวางไข่ วางไข่เดี๋ยวเดี๋ยวจับตัวแม่ขึ้น
อืม
อันนี้ อันนี้ลงอีก
แล้วก็เอามาใส่ขวดข้างนอก
นี่อันนี้ก็ตัวแม่พี่น้อง
เดี๋ยวตัวเมียลง
นี่ นี่เห็นบ่อู
โอ้โห้
อันนี้ไข่เต็มท้องเลย
ไข่เต็มท้อง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเห็นบ่ตัวนี้ไข่เต็มท้องเลย เห็นบ่ เออ
อืม
มันบินลงมาเลยแม่
เออเอาฝาปิดด้วย
นี่
อืม
อุ้ยพออีกแล้ว นี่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 พี่น้องคะ นี่นี่เอ้ยตัวผู้ตัวนี้
ลองขยับดิมันยังเดินได้ไหม
อืม ได้กันนี่ได้ดินน้องแนงน้องแนงอยู่เนี่ย
อืม
นี่เห็นบ่เนี่ย เออ
โอ้ยน้อง อ้าตัวใหญ่เลย โอ้
จับเลยจับเลย
เอา
มันใส่ขวด อืม
ได้เลยโอ้ยังดิ้นอยู่ครับพี่น้อง
เฮ้ยมันจะบินเนี่ย
โอ้ยบินได้บินได้
มันบิน จับข้างหลังมันทำไปจับข้างหลังมันสิงับอันนี้อันนี้คือเอิ้นตัวอุ้ยตัว
ครับ ตัวผู้ตัวเมียนี่ พี่จะมี
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้
ผู้
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เขาเขา
อันนี้นี่
เขาพองเขาพอง เทปอืม
อืม นี่
โอ้
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
บินต่อหน้าต่อตาเลยครับผม
อีกแล้วนี่นี่นี่แล้วมันเดี๋ยวมันจะบินไปทางอื่นอีก
โอเคจับเลย
นี่นี่นี่อาจารย์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโตโตโต
โอ้ยโอ้ยเจอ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 
น่าจะเป็นตัวแม่
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้บ่
ตัวผู้มันบินเก่งถ้าตัวเมียจะไม่บิน
อืม นี่นี่นี่เอาใส่
เดี๋ยว
อืม โอ้ยสนุกแล้วค่ะพี่น้องจ้า
อืม
พี่น้องพ่ออีกแล้ว
มาหาหมองไข่
ฮะ เฮ้ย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  โอ้ยมาอีกแล้ว นั่นนั่นนั่นไป นี่เห็นบ่มันออกดึกดึกดิเนาะ อู้แม่นแม่ไข่บ่นี่หรือว่าจังได
แม่ไข่นี่กำลังไข่เลย
บ่ อืม น้องจ้าตัวนี้ พออีกแล้ว อืมเอ้ยแม่ไข่อีหลี เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะแม่ไข่เต้ ไข่เต็มท้อง อืม เพิ่นน่ะ ตาดีพอน้ำมูอีกแล้วบัดเนี้ย มี มีอิหยังกำลังเกาะเกี่ยวกัน
นี่นี่นี่อยู่นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ พี่น้องไป เฮ็ดอีหยังกันจ้า
โอ้ยคักเนาะ
นี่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  เอ
นี่พี่น้อง
้ยกำลังขึ้นขี่กันเลย เออ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดฝาขวดเลย
นี่พี่น้องโอ้ยเนี่ยอ้าวกำลังขึ้นขี่กันอยู่
จ้าจ้า โอ้ย เขากำลังนั่นนะเดี๋ยวตัวผู้สิไปก่อน
โอ้ย อืมพี่น้อง
เอาตัวผู้ก่อนเอาตัวผู้ก่อนตัวผู้จะบิน
สนุก
ตัวผู้จะบิน
อืม
เออ
อืม ไข่เต็มท้อง
เออ
พี่น้องอ่ะ อยู่ในขวดเด้อ
ถอยว่าหันพี่น้อง แม่ไข่พร้อมว้าว แม่ไข่นี่แพงเลยค่ะพี่น้องค่ะ โลหนึ่ง โลหนึ่งมันถึกถึกโลละพันสี่เหมือนนี้ค่ะปีนี้ ปีนี้แพงหลาย คนก็ออกหาหลายคนก็ออกไต่แมงกอกหลาย แสงไฟพี่น้อง โอ้แสงไฟมันออกหาแมงกอก ผู้ใดก็อยากได้ผู้ใดก็อยากบัดนี้คนกินแพงส่ำใดก็อยากกินเลยค่ะ เพราะว่ามันหายากอีกอย่างมันเป็นปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง แล้วก็สิมาหาตามป่าอ้อยนี่แหละค่ะ เขาเอิ้นอ้อยตออ้อยที่ผ่านการตัดแล้วเรียบร้อย อ้อยที่ผ่านการตัดแล้วเรียบร้อยมันก็จะปงออกมาใหม่ส่ำนี้ ก็จะมี ฝนตกหรือว่าอากาศเอาๆจักหน่อยมันก็สิ ออกค่ะปีละครั้งเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้มีทุกบ่ได้มีแบบตลอดปีเด้อจ้ะผู้เจออีกแล้วบาทเนี่ย เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
กำลังรอ
เอ้ย เออ
ไข่เต็มท้องเลย
เขาแสดงว่าตรงนี้มีสตองมีตัวผู้ไตแต่เฮีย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  เอ้ย เอ้ยพี่น้อง อันอีหยังเขาเอิ้นอีหยัง ตั้งท่าว่างไข่บ่
ใช่แล้วกำลังวางไข่
อื ม พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า นี่เอาจับเลยไปใส่ขวดอีกแล้วใส่เบิ้งไข่มัน ปื้อ ก็ได้มาเอาป้าทั้งหุ่นใดมาก็มิดอิ่มซิม
วาง วางลงยัง
คุณน่ะโอ้ ปื้อ พี่น่ะพี่น่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ้งมันบุญมันน่ะไต่ขึ้นหอดตีน อันนี้อันนี้ ปื้อพี่น้องแม่ไข่แม่ไข่แม่ไข่
นี่เนาะ
เออ อืม นะแสดงว่าให้นี่มีตัวนี้
กำลังออก
อืม เหม็นได้อีกแล้ว อ่า
บินมา
ใส่บินมาบินมาเกาะเอาว่างั้นโอ้แม่ไข่บ่หรือจังได
อันนี้ตัวผู้
อืม
ถ้าบินมาตัวผู้
อืม
เอาเห็นไหมไม่มีไข่
อืม บินมาอีกแล้วพี่น้อง บินต่ำเลยบ่
บินมันจะตกปุ๊กปุ๊ก
บ่อืมโอเค เห็นไหมพี่น้องสดๆเลยแต่ต้องระวังเลยค่ะบนเบิงบนบนปากมันแมันบ่
บัน
เขียวมันนี่ งับนี่เลือดออกคือกันเด้อพี่น้อง จับให้เป็นเด้อ
วิธีจับก็จับข้างหลังมันแบบนี้
อืม ถ้าไปจับข้างหน้านี่จบข่าว งับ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 อ่าไปเลย ใส่ใส่ขวดเฮา
ขวดอันนี้เห็นบ่นี่
พี่น้องอุ้ยตัวนั้นก็ท่านที่จับตรงนี้ก็มาอีกเอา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 ตัวใดเอาจับคนละตัว
นั่นนะอีกตัวนึงโอ้ย จัดมือพ่อเลย
ใช่ไหมแม่ไข่บ่
ไข่
ใส่ใส่เอาเอาเอา
ไข่ตัวไข่อะไม่บินแน่นอน
นี่นี่เขาขวดแล้วเนี่ยตัวนี้นี่
เอาตัวนั้นดีเด้อตัวนั้นเขาขวดเขาขวด
ตัวผู้
เออ เออพี่น้อง เดี๋ยว
ใส่ใส่ใส่
พุ่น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 
เอาเอาเอา
เอาจับเอาเลยบัดนี้
เอาขึ้นไตมากครับแต่
ตัวนี่ตัวเมียนี่ตัวผู้ตามผสมพันธุ์แล้ว
เอาตามสมโอ้ยขี่กันขี่กันต่อหน้าต่อตาไม่อายกันเลยเว้ยดูดูดูปาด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 เอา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  โอ้แม่ไข่
ทั้งพุ่นทั้งพุ่นกันหลาย
โอเคเอาใส่
พุ่นกันหลายทั้งพี่ทั้งพี่กันมามาพร้อมกันทีเดียวสองตัวสามตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งนี่ นี่ฝีมือ นี่ นี่พี่น้องนี่คักบอ
แน่นอน
นี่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 
เออ
เออสุดยอดหลังจากอันนี้หลังจากที่เราหามาได้เลยค่ะพี่น้อง คือจะมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ ค่ะ ตัวแม่ก็คือจะท้องไข่ๆนิดหน่อย นี่ค่ะ ไข่ นี่จะมีตัวผู้ นี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวแบนๆนี่ส่วนมากจะเป็นแม่ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง สะอ่อนเนาะ เราก็จะมาไหวกินเองนะคะขายบ่ได้ดอก แต่สิได้มาอยากกินก็ไปหาเอาแต่ว่าเขาเจ้าขายกัน แพงค่ะ โลนึงตั้งว่าพันสี่ ปีนี้ หาเองอยากได้ก็ไปหาเอง มันพร้อมนะพี่น้องยิ่งดึกยิ่งออก เพราะว่ามันเอาค่ะ เอ้ย